คุณยาย เป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ทางโลก อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ท่านมีคุณธรรมความดีอย่างไร ลองมาฟังกันดู
วันนี้ก็มีจดหมายจากหลานคุณยาย In My Heart ตอน เทวดามาหรือยังภาคหนึ่งเออ กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุดค่ะ ลูก ป้าสมบัติแต่งชาติเจ้าเก่าเออ เลื่อนเก่ามาอีกแล้วค่ะ มาพร้อมกับเรื่องราวแสนดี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 กว่าเดิม แล้วพ่อคะ หนังเกาหลีเนี่ย เขายังดูกันเป็นซีรีส์อ้าว แล้วเรื่องของคุณยายล่ะ เราจึงขอเล่าเป็นซีรีส์บ้าง เดี๋ยวสู้วัยรุ่นสมัยนี้ไม่ได้ ป้าสมบัติก็เป็นวัยรุ่น แต่รุ่นเก่า อีกทั้งเรื่องราวของคุณยายเป็นเรื่องดีมากๆ มากๆเลย ไม่อยากเก็บไว้ in my heart คนเดียว มันอัดอั้นตันใจเนี่ย เพราะมันอยากพูดอ่ะ แต่ก็มันต้องแบ่งปันกันฟัง พร้อมยังจ๊ะ งั้นมาฟังกันต่อเลยค่ะกับเรื่องเทวดามาหรือยังโอ้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบห้าปีก่อน เราลดอายุลงจากพลันเลยนะจ๊ะยี่สิบห้าปี ลบไป ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ เก้าขวบนะ ตอนที่พันตำรวจโทเชื่อม สามีของลูกได้รับคำสั่งจากทางกรม ให้มาเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจธัญบุรีใหม่ๆพอย้ายกันไปได้เจ็ดวัน ลูกก็มาวัดตามปกติ แต่พอคุณยายท่านเห็นลูก ท่านก็กวักมือเรียกเขาไปหา ประโยคแรกที่ท่านทักคือ คุณสมบัติ ชื่อก็รวยแล้วเห็นไหมจ๊ะ คุณสมบัติ ยายไปตรวจโรงพักคุณเชื่อมาแล้วนะโอ้ เอาหนักเข้าไปอีกนะ เป็นผู้ตรวจการ ไม่มีเทวดารักษาเลยนะคุณนะโอ้ นี่ ไปดูเทวดาไปดูไม่มีเทวดาแล้วก็ เทวดาเมินเลยเนี่ย เออ หลวงพ่อคะ อะไรกันเนี่ย งองูสองตัวมาเจอกันอีกแล้วค่ะโอ้ ลูกงงมากเลย รถสามีลูกเพิ่งจะมีคำสั่งย้ายมา ต่อไปคุณยายท่านไปดูโรงพักมาแล้วแล้ว เอ๊ะถ้าไปท่านไปตอนไหนนะ แล้วไปกับใครเนี่ย แล้วถ้าท่านไปทำไมไม่เจอเราอ้าวนี่ คำถามต่างๆก็ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยเต็มเลย แต่ลูกก็ยังไม่ทันถามท่านกลับ ท่านก็ทักสวนขึ้นมาอีกว่าที่นั่นน่ะ อือหือ สกปรกจัง <laughs> หน้าโรงพักก็รก น้ำขังเกอะกรัง ไปทำให้สะอาดเรียบร้อยซะโอ้ นี่ฝากความไปถึงท่านสารวัตรเลย ผู้ตรวจการ แล้วก็ไปปลูกต้นหมากรากไม้ด้วย เทวดาจะได้ลองรักษาให้ ไปทำเสียนะคุณนะเออ แต่ได้ลูกตาตาเหลือกเลยค่ะ ตกใจเพราะความกลัวที่โรงพักไม่มีเทวดารักษา เพราะมีแค่ตำรวจอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องมีเทวดารักษาด้วย เพราะกับคุณยายเนี่ยลูกเจอมาเยอะแล้วค่ะ ลูกก็รู้ซึ้งถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย หากเจอแล้วไม่ทำตามจะต้องเจออะไรดีดีแน่ๆเลย ดังนั้นลูกจึงไปบอกสามี เขาก็ไปเกณฑ์ลูกน้องมาช่วยกันทำตามที่คุณยายบอก มาทำเสร็จแล้วลูกก็มารายงานท่านอีก ท่านก็บอกว่า อ้าว คุณสมบัติ ทำไมไม่ทำให้มันเรียบร้อยล่ะอ้าว นี่ท่านไปตรวจการอีกเมื่อไหร่เนี่ย ปลูกต้นไม้เนี่ยก็ปลูกให้มันเยอะๆตกแต่งให้มันสวยสิอ้าว ไม่ทราบจะเป็นนักจัดสวนเมื่อไหร่เนี่ย นักสำรวจ อืม คล้ายๆก็ต้องให้หลากหลายชีวภาพอะไรเงี้ย <laughs> แล้วพ่อคะ ลูกสงสัยมากค่ะ ว่าทำไมคุณยายท่านรู้ ทั้งๆที่ท่านก็ไม่ได้ไปโรงพักด้วยตัวเองเลย แต่ถึงกระนั้นลูกก็ตอบคุณยายไปว่า คุณยาย จะปลูกต้นไม้สวยๆเอาต้นไม้มาลงเพิ่มน่ะ มันต้องใช้ตังค์นะ ช่วงนี้หนูไม่มีตังค์เลยค่ะเออ อะไรจะเอาทุกอย่างเลยเนาะ คุณยายท่านก็แนะวิธีรวย นี่นะ วิธีหาตังค์ ท่านแนะอย่างนี้ ให้นั่งเฉยๆ ให้หลับตาสิลูก เออ ให้หลับตาสิลูก หลับตาเบาๆสิ เออ
นั่งมาตั้งนาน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 ไม่เคยพบผ่านสิ่งใด เป็นเพราะเหตุอะไรนั่งไปก็ช้ำใจ นั่งไปก็ช้ำไป เมื่อไรฝันจึงจะเป็นจริง หลับตาเบาๆสิหลับตาเบาๆสิ หลับตาเบาๆสิหลับตาเบาๆสิ แล้วเอาขนตาชนกันแล้วเอาขนตาชนกันสิ่งที่ใฝ่ฝัน ไม่ช้าสักวันเป็นจริง สุขใจจังเลยไม่เคยสุขอย่างนี้ได้พบวิธีที่ง่ายจริงทำให้ใจหยุดนิ่งได้พบที่พึ่งที่แท้จริง องค์พระภายใน เอาขนตาชนกันเอาขนตาชนกันสิจ๊ะเอาขนตาชนกัน เอาขนตาชนกันเอาขนตาชนกันเอาขนตาชนกัน เอาขนตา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  ชนกัน สิจ๊ะ
<laughs> เอาขนตาตัวนี้ <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> ในเวลาหลับตาแล้วเอาแค่ขนตาชนกันนะ อย่าไปบีบให้ขนตาร่วง <laughs> ให้หลับตาสิลูก นั่งธรรมะหลับตาเข้า ธรรมะใสๆเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเอง เออ <laughs> ลูกก็เชื่อท่านไง นั่งมากกว่าปกติ <laughs> แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐาน ปรากฏว่ามีคนมาช่วยจริงๆค่ะ มาช่วยทั้งแรง มาช่วยทั้งเงิน เอาต้นไม้มาลงจัดสวนสวยงามมากๆเลย ตอนนั้นลูกก็รู้สึกแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ <laughs> จึงรีบกลับไปรายงานคุณยาย แล้วลูกก็ถามท่านว่า ลูกทำเสร็จแล้วค่ะ แล้วเทวดามาหรือยังคะ เออ เออ ทวงถามเลยเนี่ย คุณยายท่านก็พูดสวนขึ้นแบบนิ่งๆนี่อัธยาศัยท่านอย่างนั้นจริง ว่า นี่ คุณสมบัติ เทวดาจะมาได้อย่างไรล่ะ เทวดาไม่มาหรอก โรงพักอ่ะ ข้างบนเนี่ย สกปรกแล้วเถอะ คือข้างล่างมันสะอาด แต่ข้างบนมันสกปรก อยากใหญ่แมงมุมน่ะเต็มเชียว ไปทำให้สะอาดซะนะ ลูกก็บอกท่านว่าคุณยายคะ โรงพักนะ <laughs> ไปที่ไปที่มาของคน ขี้ดินขี้โคลนมันก็ ขี้โคลนก็มีเลอะเป็นธรรมดานะ <laughs> ตำรวจที่เขาอยู่ที่นั่นน่ะเขาก็ทำความสะอาดอยู่แล้ว แบบตำรวจ <laughs> ตอนนั้นลูกชักจะอิดอิดออดออดยึกยัก <laughs> แต่ท่านก็รู้ว่าต้องพูดด้วยประโยคไหน เออ ท่านรู้คลิกเจอประโยคนี้เลย <laughs> เอาประโยคนี้ออกมานะ ที่ทำให้ลูกต้องยอมทำเนี่ย คุณสมบัติ ถ้าทำให้สะอาด เทวดาเขาไม่อยู่นะ แล้วก็ตอบท่านกลับอีกว่าคุณยายคะ ถ้าจะให้สะอาดกว่านี้เนี่ย ปรับปรุงให้มันดีขึ้นมันต้องใช้ตังค์เยอะมากนะคะเออตังค์มาอีกแล้ว <laughs> นี่ตังค์มาเป็นเงื่อนไขนะ <laughs> แต่ท่านคุณยายท่านก็แนะนำให้ใช้วิธีเดิมไปแหละ <laughs> ให้ให้ใช้วิธีเดิมนะคือ <laughs> คือหลับตานั่งสมาธิอธิษฐาน คราวนี้ลูกนั่งแล้วก็มีเสียงออกมาจากศูนย์กลางกายว่า โรงไม้ในหม่อง จะช่วยเราได้เร่งกำลังคน ส่วนโรงไม้ในตี จะช่วยช่วยเราได้เรื่องอุปกรณ์ ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นลูกก็ไปเจรจาเขา เขาก็ยอมช่วยโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยค่ะ เราในคนงานต่างก็ช่วยกันใช้เกรียงขูดสิ่งสกปรกตามพื้น ตามฝาผนังออก เลื่อนโต๊ะขัดโต๊ะทำทุกอย่างใหม่หมด ปรับปรุงอยู่เกือบเดือนน่ะ จนสะอาดหมดจด จนลูกคิดในใจว่าเนียบอย่างเนี้ย เทวดาต้องมาแน่ๆเลยเออ <laughs> คุณยายท่านคงไม่ทักอะไรอีกแล้ว จากนั้นลูกก็อัลเลยกระตือรือร้นรีบไปรายงานคุณยายทันที แต่ปรากฏว่า ปรากฏว่าท่านกลับบอกมาว่า คุณ คุณอย่าทำแบบปากีเลยนะ เออคำมึงนั่นต้องชวนติดตามนะ ทำไมห้องขังนักโทษมีขี้แห้งเกิดกลางเต็มไปหมด น่าเวทนาน่าสงสารเขา เหม็นอับก็เหม็นอับ ปล่อยให้ยุงกัดเขานะ นี่ มันบาปนะ แล้วมุ้งลวดกับสกปรก ให้ไปทำสมัย หลวงพ่อครับ คุณยายพูดเราก็มองเห็นภาพห้องขัง อยู่ตรงหน้า ในขณะนั้น คุณยายได้รู้ทุกซอกทุกมุมแบบละเอียดยิบเหมือนยืนอยู่ที่โรงพัก ตัวลูกเองอยู่ที่นั่นแท้ๆยังไม่เห็นอะไรแบบท่านเลย ด้วยเหตุนี้ลูกจึงกลับไปบอกสามีตามเคย เขาจึงไปเกณฑ์นักโทษมาทำความสะอาดกันเองจนสะอาดสะอ้าน แต่พอครั้งนี้ทำเสร็จ ลูกก็ไม่กล้าทำเลิศแบบครั้งก่อน เพราะหากกลับไปรายงานท่านอีก ท่านก็ต้องเห็นโน่นเห็นนี่ว่ามันสกปรกอีกเลย แต่พอลูกไปรายงานท่านจริงๆครั้งนี้คุณยายท่านตอบไม่เหมือนทุกครั้งค่ะ คือ กระดาษหมดพอดี คงต้องติดต่อ ต้องต่อภาคสองว่าเทวดาจะมาไหมเออ มาอย่างไร หากเราจะให้เทวดามารักษาบ้านเราบ้างต้องทำอย่างไร ติดตามฟังกันให้ดีๆอย่ากระพริบหูเออแต่สามารถดูด้วยดวงตาอะไรยิบระยับได้นะคะเออ นี่โรงพักธัญบุรีที่สามีลูกเคยดูแลอยู่ นี่ ที่ป้าสมบัติประกาศคุณยายและได้มาทำบุญกับท่านบ่อยๆ นี่จ้า
ครับ ถ้าเราอยากให้เทวดามา ดูแลรักษาบ้านเรา เราจะทำยังไง อย่าลืมติดตามตอนที่สองนะครับ